หลายคนคงยังไม่รู้เมื่อคืนดึกมาก ตรงนี้มีรำไทย จากพวกเรากันเอง รำไทยออกมาเป็นแบบไทยแล้วมีเก๊กด้วยนะ ไทยโน่นเก๊ก เก๊กไทยแข็งๆ ไม่เป็นไรคืนนี้ยังมีเวลาคืนหนึ่งที่จะซุ่มซ้อม แล้วแต่พรุ่งนี้เชื่อว่าสวยงามแน่นอน พรุ่งนี้พรุ่งนี้มันมันมันมาทั้งจิตวิญญาณพระอาจารย์เชื่อเป็นอย่างนั้น ไม่ว่างานไหนๆเป็นอย่างนี้แหละ เออพรุ่งนี้มันจะจัดเต็ม มันมาเต็มร้อย แล้วก็หัวเราะกิ๊กกักไม่ได้ด้วยนะไม่แต่รอยยิ้ม เออเพราะว่าท่านผู้ชมเยอะ ท่านผู้ชมเยอะ ครับวันนี้เห็นว่าเตรียมกันเรื่องชุดใช่ไหม ชุดชุดไทยหรือว่าชุด ชุดไทยล้านนา ชุดไทย ปีนี้ก็มีครั้งหนึ่ง แล้วก็ได้ข่าวว่าพรุ่งนี้ก็จะมีรุ่นพี่ๆศิษย์เก่าๆก็จะหลั่งไหลกันมา เดี๋ยวเป็นโอกาสอันดี พร้อมกันหรือยัง พร้อมตั้งนานแล้ว เราสังเกตเห็นว่า อาหารที่ไม่ปนมังสะไม่ปนเนื้อสัตว์เลยทำให้ร่างกายเบา ร่างกายเบา ระบายง่ายขับถ่ายดี แล้วก็ตดไม่เหม็น สังเกตนะตดไม่เหม็น เพราะอาหารเนื้ออาหารมังสะมันมันมันจะคาว พุทธเจ้าบอกว่า มังสะอยู่ในท้องเนี่ยเจ็ดวันถึงจะออกมา มันจะวนอยู่นั่น กว่ารอบมันจะออกมาได้โอ้โหมันไปทำอะไรอยู่ในท้องเราตั้งนาน ถ้าเป็นผักเป็นอะไรแค่สามวัน ผลไม้วันเดียวใช่ไหม ผลไม้
ผมร้อน ไม่พี่ไปบังเพราะพี่ตัวพี่เตี้ยไงผม พี่ตัวเล็ก
พระอาจารย์ฝากถามพวกเราทั้งหลายให้ย้อนกลับถามตัวเองว่ามาถึงณบัดนี้แล้วนะถึงตอนนี้แล้วเนี่ยใครหาตัวเองเจอหรือยัง ดูตัวเองบอกดูตัวเองออกบอกตัวเองถูก ได้หรือยัง มาถึงณตอนนี้ แต่เชื่อว่ายังไม่เต็มร้อยหรอกเพราะพระอาจารย์ยังให้ไม่หมด แล้วเราก็ เตรียมพร้อมที่จะรับ ตอนตอนบ่ายเนี่ยสำคัญ สำคัญ บางคนนะที่เรียนมาทั้งหมดเนี่ย เอาไปเก็บใช้เอาเฉพาะตอนบ่ายเนี่ยเอาไปใช้ได้ก่อน ที่เรียนมาเป็นเป็นเหตุปัจจัยเป็นองค์ประกอบ บางคนก็หยิบตรงนั้นเอาไปใช้บางคนก็หยิบตรงนี้เอาไปใช้ มันยึดโยงกันหมดถ้าเราเข้าใจอะไรแล้วมันยึดโยงกันไปได้หมด ดูตัวเองออกบอกตัวเองได้ ต่อไปก็ดูตัวคนอื่นได้เช่นกัน เอาไปไหนไปไหน ไปไหนกันหรือ ห้องน้ำ ไปทำงาน เอาไปตลาด ฝากซื้อไอติม <laughs> ไม่เอา ไอติมไม่เอาตอนบ่าย อาจารย์ฉันบ่ได้ ใจพร้อมกายพร้อม ที่จะน้อมรับความรู้ในรอบบ่ายณบัดนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอัตตาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ หายใจออกยาวๆ ปลดปล่อยพลังลบออกไป หายใจเข้าลึกๆซึมซับพลังแห่งความดีเข้ามา พลังจักรวาลพลังบารมีครูบาอาจารย์มีลายล้อม นอบน้อมเอาบารมีของครูบาอาจารย์มาใส่เรา แล้วเราจะรับความรู้ได้เต็มเปี่ยม พร้อมกับการผ่อนคลาย ลมหายใจมีความอัศจรรย์ ยิ่งหายใจลึกหายใจละเอียดเท่าไหร่ ร่างกาย ก็จะผลิต energy แก่ช้าหน้าเด็ก ออร่าก็ขึ้น ซึมซับพลังแห่งความตื่นตัว ผ่อนคลาย ปล่อยความง่วงเหงาเหานอนออกไป ปลุกสติให้มันตื่นขึ้นมาปลุกจิตให้มันตื่นขึ้นมา ความท้อแท้ปล่อยมันทิ้งไป เก็บความฮึกเหิมเข้ามาพร้อมที่จะเก็บเกี่ยววิชาให้มันเต็มร้อยเกินร้อย ขอบคุณตัวเองแล้วแบ่งปันความสุข แผ่ออกไปวันนี้เราเราพวกเราได้ทำบุญ ได้ทำบุญ บุญกุศลจะส่งผลสะท้อนย้อนกลับมาหาพวกเรา แล้ววันนี้ใครรู้สึกอิ่มใจแล้วก็แบ่งปันออกไป แผ่เมตตาพระอาจารย์จะนำณบัดนี้ ประนมมือขึ้น ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งคนรักคนชังแต่ครั้งไหน มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้ด้วยเถิด สาธุดังๆสาธุ พร้อมที่จะเรียนต่อไป
โอเคใครมาช่วยลบกระดานหน่อยนะข้างหลังนะเก็บภาพไปแล้วก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เออ อ่ะตอนนี้ยังเหลืออีกประมาณ อ่าวิญญาณนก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 เป็นยังไงบ้างอ่าตอนนี้ นกของเราเนี่ยเป็นนกอะไรเนี่ยนกอินทรีหรือนกพิราบเนี่ย อีโก้หรือเปล่าเป็นอีโก้เลย อ่านกพิราบหรือนกอินทรี เดี๋ยวเราจะเอา ฮะ หรือว่าบางคนนกกา นกกระจอกหรือว่านกกระจอกพวกเราไม่ใช่นกกระจอกนะเรานะพวกเรานี่นกอินทรีกันทั้งนั้นเลยนะ ไม่ใช่ว่านกอินทรีธรรมดาเป็นพญาอินทรีเลยนะบินอยู่เดียวโดดเดียวเดียวดายนะอยู่บนท้องฟ้านะฮะแต่เดี๋ยวเรามาดูว่านกอินทรีตัวไหนปีกหักบินไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าบินไม่ขึ้นเนี่ยเราต้องเอาตัวเลขเนี่ยที่เราเรียนมาเนี่ยไปเสริมให้มันบินให้ขึ้นว่าตัวไหนเราอ่อนตัวไหนเราแข็งนะอันนี้ ตอนนี้มามามาถึงไหนแล้วนะ จากคนรอบข้างตอนนี้กลับกลับมาดูว่าเราเรียนรหัสชีวิตเนี่ยเราจะเอาไปใช้ยังไงเอาไปเอาไปพัฒนาตัวเองยังไงเนี่ยเรื่องวิญญาณนกเนี่ยนะแล้วก็ถ้าที่วิญญาณนกจบไปแล้วจะเป็นการไขรหัสสวรรค์ละนะฮะยังไม่รู้เรื่องเลยยังมึนตึ๊บอยู่นะเทวดาหรือว่าครูอาจารย์เราอะไรเราไม่ไม่เปิดฟ้าไม่เปิดเราก็ยังมึนตึ๊บอยู่นะก็ไม่เป็นไรนะ เราไม่ต้องสนใจมึนตึ๊บอยู่ถ้าเดี๋ยวเราก็จะมีวิธีไขรหัสสวรรค์นะหรือว่าใครที่มีปัญหาตั้งแต่ไหนแต่ไรยังคาราคาซังอยู่ไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนเดี๋ยวตอนคืนนี้เราจะไขรหัสสวรรค์นะ เปิดไพ่นะเปิดไพ่ เรามาดูอีกอันหนึ่งเปิดไพ่เสร็จแล้วมา พรุ่งนี้ มาพอดีตอนเช้าขอเวลาพวกเราหนึ่งวันครึ่งวันตอนบ่ายประมาณนี้เวลานี้ก็ค่อยมาเรียนเรื่องนามบัตรฮวงจุ้ยและ lucky number นะศาสตร์เรื่องตัวเลขถนอมรหัสชีวิตก็จะน่าจะจบสมบูรณ์ประมาณ ห้าโมงเย็นพรุ่งนี้นะก่อนห้าโมงเย็นพรุ่งนี้นะส่วนตอนเย็นพรุ่งนี้เราก็จะมีการ จุดเทียนเปิดใจหรือว่าอะไรกันอีกหน่อยหนึ่งนะก็คร่าวๆนะตารางตารางรายละเอียดพรุ่งนี้เช้าเมื่อกี้เราก็เอาใส่ไว้บนหลังกระดานนะ โอเคใครจะยกตัวอย่างบ้างยกมือขึ้น ใครจะยกตัวอย่างบ้างยกมือขึ้นไม่มีใครยกเลย ตัวอย่างอะไรวิญญาณนกไงอันนี้คุณนายยกอ่าคุณนายนี่เริ่มยกมือขึ้นนะไวมากเลยนะเริ่มเก็ตละใครที่ยกมือขึ้นขึ้นออกมาพูดเนี่ย ใครใครที่ยกยกยกมือไว้ยกมือขึ้นลอยเนี่ยนะเห็นว่าโอเคเลยนะ อันนี้เมจิกนี่เดี๋ยวกลัวหลงนะ อ่ารหัสอะไรนะของคุณนายรหัสอะไร อ่าชีวิตปีบวกกัน
หนึ่งกับสองครับ รหัสบวกหนึ่งครับ
อ่า อ่าสองอะไรนะ หนึ่งกับสองอ่ะ
ครับ
หนึ่งอะไรอ่าอะไรหนึ่ง
สามเจ็ดหนึ่งศูนย์
อ่าสามเจ็ด หนึ่งศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมแล้วก็
สองเก้าหนึ่งหนึ่งสองครับ
โอ้โหเขาท่าดีนะเนี่ย สองเก้าหนึ่งหนึ่งสอง ใช่ไหมอ่าตอนนี้เราจะดูวิญญาณนกเนี่ยเราดูตรงไหนนะเอาแต่เอาแต่เฉพาะ ตัวเลยนะ
ตัวล่าง
ตัวล่างตัวรหัสชีวิตเหมือนกันนะเราเริ่มจะไม่เอาตัวอนาคตเพราะอนาคตเนี่ยเราเรียนเราฝึกฝนเราอะไรเรียบร้อยแล้วนะเราแค่เอาตัวล่างเท่านั้นแหละนะ
ตัวรหัส
แล้วก็ลบออกไป พอดีเลยได้ทั้งหนึ่งทั้งสองเลยนะ อ่า แล้วก็วาดนกออกไปเลยนก อ่าพญาอินทรีก็แล้วกัน ได้ได้วาดวาด ไม่รู้เป็นพญาอินทรีหรืออะไรนี่
เหมือนเช้าอากาศ
ฮะ อะไรนะ เหมือนกา นกอินทรีนะเนี่ยมองให้เป็นนกอินทรีดิ เจ้ากู
ชี้นกเป็นนก
นั่น นกเพนกวินนะ อันนี้จะเหมือนหน่อยละอ่าอันนี้กำลัง
เออ
อ่าอันนี้อันนี้เลขสองนะ โอเค เสียงดังไปไหม
อาจารย์จะเปิดคอด้วย
อ่าใช่ใช่ใช่
อาจารย์เปิดคอ
ก็เปิดเปิดเปิดเดี๋ยวให้กล่อมหลับไปด้วย
ที่เสียง
มีเสียงน้ำตกด้วย โอเค อ่าอันนี้ทาง มองมองเราจะว่าทางซ้ายทางขวาเดียวปิงอ่ะ ฮะ
ขวา ทางขวา
ซ้ายข้างนี้ขวาข้างนี้ซ้ายข้างนี้เอาซ้ายของพวกเราดีกว่านะดีไหมเฮ้ยขวาข้างนี้เอาขวาดีกว่านะ ด้านนี้
ไม่อาจารย์ก็เขียนขวาซ้ายไว้ด้วยสิคะ
ฮะ
เขียนไว้ตรงปีกด้วยก็ได้
อ่าไม่เป็นไรเรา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 ดูกันข้างนี้นะโอเคข้างนี้ให้ลบหนึ่ง
อันนั้นคือขวาใช่ไหม
หนึ่งลบหนึ่งได้เท่าไหร่
หนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์
ได้ศูนย์อ่าได้เก้าหนึ่งลบหนึ่งได้เก้า ก็สิบไงเนี่ย สิบลบหนึ่งนะตัวเลขหนึ่งเหมือนกับสิบเท่ากับสิบกันนะ แล้วเก้าลบหนึ่งได้เท่าไหร่ แปด อ่าแล้วก็ อันนี้เอ๊ะ ผิดไปแล้วมั้งเนี่ยอันนี้รู้สึกจะลบไป ไอ้ข้างนี้บวกใช่ไหมเอ้าทำไมผมเขียนบวกเนี่ยเอาละลืมละไม่ใช่ลบ
แต่นกหันหลัง
อ่ะสิบลบหนึ่งใช่อ่ะถูกแล้วถูกแล้วอ่ะสิบลบหนึ่งสี่ลบหนึ่งได้เก้าแล้วเราพูดลบแล้วก็ไปเขียนบวกอ่ะแต่มาก็ยังงงกันเลยว่างงเลย โอเค อันนี้หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ สองหนึ่งอ่าแล้วก็อ่าสองบวกหนึ่งเท่าไหร่ สามอ่า อ่าแล้วอันนี้นกทุกตัวเนี่ยอันนี้สิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบเอ็ดลบหนึ่งได้เท่าไหร่ หนึ่ง สิบเอ็ดลบหนึ่งได้เก้าอ่ะ
สิบ
ฮะ อ่าก็คือ นี่อันนี้กี่นิ้วอ่านับไปสิบเอ็ดลบ ลบหนึ่งเดี๋ยว เหลือสิบใช่เหลือสิบใช่แล้วเพราะตอนมาไม่เจอนิ้ว อ่าโอเค
อาจารย์แล้วหนึ่งมาจากไหน
สอง ไหนหนึ่งมาจากไหนนะ
หนึ่งตรงกลางอะค่ะมาจากไหน
ก็เมื่อกี้ไงก็เขารหัสสามเจ็ด
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์หนึ่งอ่าอันนี้รหัสสองเก้า หนึ่งหนึ่งสองอ่ารหัสของใครของมันไงอ่าถ้าเราเลขใส่
แต่หนึ่งแล้วมันกลายเป็นสิบได้ไง
เนี่ยตัวเนี้ย
แล้วถ้าเป็นหนึ่งเราต้องเปลี่ยนเป็นสิบเหรอคะ
ไม่ใช่เปลี่ยนเป็นสิบมันก็ความหมายก็คือว่าเหมือนกับสิบอ่าหนึ่งก็ความหมายก็มันเป็นสิบเนี่ยอ่า มันจะมีแค่หนึ่งถึงเก้ามันจะเป็นสิบเอ็ดตรงนี้ไม่ได้นะก็อะไรอ่าหนึ่งก็หนึ่งอ่าลบมันกับสิบก็หนึ่งก็เหมือนกับสิบนะอ่า
แล้วเก้าไอ้ลบหนึ่งของเก้านี่มันมาจากไหน
โอเค เก้า หนึ่ง นับถอยหลังไง
อ๋อนับถอยหลัง
นับถอยหลังเก้าลบหนึ่งเป็นแปด โอเค สองลบหนึ่งเป็น หนึ่ง อ่าหนึ่งลบ เก้าอ่าอันนี้บวก ที่รู้สึกว่าขึ้น ขึ้นยกตัวอย่างขึ้นแรกทุกทีเนี่ยจะมึนตึ๊บทุกทีนะไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะพอดีมันเรียงมาเลยหนึ่งสองเนี่ยนะมันโอ้สองสาม บวก หนึ่งเป็นสี่ อ่าสิบเอ็ดลบสองเป็น เก้า เก้าสวยๆก็แล้วกันนะโอเค และจุดเป้าหมาย ของนกที่จะบินสู่ไหนเนี่ย
แล้วยี่สิบสองมาจากที่ไหน
ที่สิบสองมาจากที่ไหนแหมคนถามดีนะเนี่ยสิบเอ็ดไม่ถามบ้างสิบเอ็ดมาจากไหน
ก็สิบเอ็ดมาจากไหน
ฮะ อ้าวเมื่อวานเจอเลขเจ็ดไหมแต่มาไปเอาจากเซเว่นไงสิบเอ็ดก็ขีดไปเซเว่นอีเลฟเว่นไง ก็เอามาจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะที่ได้มันตกอยู่ข้างทางนะ
แล้ววันนี้อะค่ะ
อ่าที่จริงสิบเอ็ด สิบเอ็ดเนี่ยมันเป็นอะไรนะสูตรอ่าเหมือนกับที่เลขเจ็ดเนี่ยเป็นสูตร
อ๋อเป็นเลขสูตร
ทุกตัวทุกนกทุกตัวเนี่ยต้องเอาสิบเอ็ดมาลบนะแล้วก็จะมาตกหางมันได้เลขเท่าไหร่นะและจุดเป้าหมายนกทุกตัวก็ไปเหมือนกันบินไปเท่าไหน อ่าต้าอ้ายนะภาษาจีนว่าต้าอ้าย
ความรักใหญ่
ต้าอ้ายถ้าภาษาอังกฤษว่า ทางใหญ่นะทางใหญ่ the way หรือว่าอะไร the way หรือว่าทางหนทางมรรคนี่ เรามาเข้าใจเลยว่าจุดเป้าหมายสองสองสี่ถ้าภาษาพระเราก็โน่นน่ะอะไรนะเห็นไหมตัวบนสุดตรงหัวหน้าอะไรนะ นิพพาน นิพพานจุดเป้าหมายสองสองสี่ก็คือนิพพานนั่นเอง นิพพานแปลว่าอะไรนะ
แต่ว่าไม่มีอะไร
นิพพานแปลว่าหลับ นิพพานแปลว่าหลับ คือว่าตายแล้วบางคนนิพพานแปลนิพพานว่าตายแล้วคือว่า เดี๋ยวเราถามอะไรนะ ถามหลวงพ่อเนี่ยเรานิพพานแปลว่าอะไรอ่ะ ที่แปลไม่ได้นะ มันมีแปลได้หลายความหมายนะนิพพานแปลว่า เย็นใช่ไหม สงบเย็นอาตมาไม่อยากจะไปนี่ภาษาเยอะไปนะเดี๋ยวเรื่องนิพพานเดี๋ยวเราให้หลวงพ่อคุยดีกว่านิพพานนี่เป็นยังไง อ่าโอเคทุกตัวนี่จะไปจุดเป้าหมายคือว่าสองสองสี่อ่า ต้าอ้ายหรือว่าเดอะเวหรือว่าอะไรที่จริงเนี่ย บั้นปลายชีวิตใครที่ลืมไปนะที่ห้าช่วงเนี่ยถ้าใครมีรหัสอะไรนะสองสองสี่เนี่ยจุดเป้าหมายเราเนี่ยธุรกิจเราหรือว่างานอะไรของเราเนี่ยงานที่ไม่ใช่ว่างานเล็กๆนะงานใหญ่ๆทั้งนั้นเลย งานเพื่อคนอื่นงานเพื่อว่าต้องช่วยเหลือประชาติประเทศชาติช่วยเหลือโลกช่วยเหลือมนุษยชาติอะไรเนี่ย นกตัวนี้นะ โอเคเรามาดู
แล้วถ้าสิบเอ็ดลบหนึ่งทำไมไม่เป็นสิบ อ๋อ พระอาจารย์แล้วคิดยังไงได้สองสองสี่
คิดยังไงได้สองสองสี่ไม่ต้องไปคิดมันไงแล้วก็ขึ้นข้างบนเลยไงคือว่านกนกงงไหมบางทีคนเกาหัวนะ นี่ไม่ต้องงงมันก็เป้าหมายของแต่ละนกทุกตัวคือว่าจุดเป้าหมายเหมือนกันหมดสมมติว่าเราว่าไม่ว่าคุณเป็นพุทธเป็นอิสลามเป็นเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขเจ็ดเลขแปดเก้าคุณเป็นนิกายนิศาสนาอะไรเลยจุดเป้าหมายของคุณว่าคือว่าคุณต้องไปให้ถึงถ้าภาษาบ้านเราไปดอยสุเทพเนี่ยเราไปดอยสุเทพเราไปได้กี่ทางไปได้ทางอะไรนะขึ้นทางดอยแล้วลุกจากเสมิงมาก็ได้ลุกจากโน่นนี่มาไปได้หลายทางเหมือนกันหรือว่าคือว่าคือว่าทางเนี่ยมันมีหลายทางมรรคเนี่ยว่าทางทางเดินทางอะไรเราจะมาตำหนักเนี่ยเข้ามาจากทางนี้ก็ได้เข้ามาจากทางนี้ก็ได้มาจากซุปเปอร์ไฮเวย์ก็ได้มาจาก บ้านน้ำจ้อก็ได้มาจากวังสิงคำก็ได้คือว่ามันคือว่าแต่จุดเป้าหมายเราคือว่านี่สถาบันตำหนักถนอมรหัสชีวิตว่าจุดเป้าหมายเนี่ยมันเหมือนกันหมด ใช่ไหมไม่ว่าเรามาเรียนกันเนี่ยมาจากทางไหนอะไรนะ ต่างพ่อต่างแม่ต่างอะไรพอดีเรามาเรียนเนี่ย จุดเป้าหมายเราเหมือนกันหมดพอไปถึงเป้าหมายคือว่าอะไรนะหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยบางทีหนึ่งเนี่ยคือว่ามารู้จักตัวเองมาเข้าใจตัวเองอะไร เป้าหมายคือว่าอยากจะค้นคว้าตัวเองนี่คือว่าจุดเป้าหมายมัน ค้นมาไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายไม่ว่าพระไม่ว่าเจ้าไม่แม่ชีสุดท้ายเราต้องค้นคว้าหาตัวเองอะไรประมาณนี้นะ จุดเป้าหมายเนี่ยนิพพานหรือว่าอะไร อันนี้เราโอเคเดี๋ยวค่อยๆคุยไปเดี๋ยวเราจะเข้าใจโอเคใครรหัสเลขหนึ่งบ้าง ยกมือขึ้นเลขหนึ่ง อันนี้เราคุยด้านความคิดกันถ้าใครเป็นระดับอะไรนะเลขหนึ่งด้านบวกก็ฟังได้เหมือนกันนะฟังได้เหมือนกันเพราะว่าเราจะยกตัวอย่างหนึ่งถึงเก้าเหมือนกันนะ อันนี้อายุประมาณหนึ่งถึงสี่สิบนะปีกปีกข้างไหนเนี่ย เราว่าข้างซ้ายก็แล้วกันนะข้างซ้ายก็แล้วกันนะข้างซ้ายเราต้องฝึกฝนเลขเก้า เลขเก้าคืออะไรบ้าง สี่ระยะเลขเก้าคืออะไรบ้าง ต้อง ต้องอะไรนะ ไม่หยุดพัฒนาต้องพัฒนาตัวเองใช่ไหม เข้าใจป่ะต้องขยับตัวเองตลอดพัฒนาตัวเองตลอดเราจะยกตัวอย่างคุณนายเนี่ยเป็นไงบ้างตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ ห้าสิบเท่าไหร่ ห้าสิบห้าปกติคนห้าสิบห้านี่ต้องไปเรียนหนังสือไหม
ไม่ต้องแล้ว
ที่จริงไม่ต้องเรียนละอะไรอะไรก็มีหมดละเป็นครูแล้วเป็นอาจารย์แล้วเป็นหมอเป็นอะไรแบบชำนาญและฝีมือโอ้โหไปคนก็รู้จักอะไรรู้จักในละแวกนั้นคนก็รู้จักโอ้โหหมอนายเก่งที่นี่อะไรที่จริงทำไมต้องมาเรียนด้วยเก่งแล้วรู้แล้วแต่ว่าเลขเก้านี่แหละคือว่ามันไม่ใช่ว่าเรารู้แล้วเราก็ต้องพัฒนาเราตัวเองเรารู้ว่านี่เราก็ต้องพัฒนาพัฒนาพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าคนเลขเก้าเนี่ยคือว่า พูดง่ายเขาจะไม่หยุด พัฒนาเขาจะขยันเรียนขยันพัฒนาตัวเองให้สูงขึ้นสูงขึ้นจากเป็นครูจากเป็นครูเป็นอาจารย์จากอาจารย์เป็นอาจารย์เป็นอาจารย์อาจารย์ของอาจารย์อีกทำนองนี้แหละเลขเก้าพัฒนา พัฒนาอะไรนะเรียนรู้อะไรเลขเก้าเนี่ยเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรนะ จิตวิทยาอะไรนะ spiritual หรืออะไรก็วิญญาณจิตวิญญาณ
จิตวิญญาณจิตวิญญาณ
การช่วยคนการอะไรให้คนการอะไรบริการคนอะไรอะไร เสร็จแล้วมาดู พอเลขเก้านี่ รู้สึกว่าธรรมะธรรมโมอะไรนะปฏิบัติธรรมหรือว่าอะไรเนี่ยคุณนายเนี่ยโอเคไหมเนี่ยเป็นคนธรรมะธรรมโมไหม
สวดมนต์เช้าเย็น
สวดมนต์เช้าเย็นเลยทำภาวนาตลอดเลยแสดงว่ารู้แล้วทำแล้วนะเรามาดูต่อไปเลขแปด
ภาวนาตลอด อนาคตบวช
เนอะ
ปีนะนิดนิดนิด
ใจเย็นๆสิบวชมันมีบอกอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลย ไล่ไปบวชเลย
ไม่ค่ะเขาเขาเขาบอกอยู่แล้วค่ะเขาหกสิบเขาจะบวช
เรามาดูแปด นี่นี่เรามาดูเลขแปดนี่เลขแปดนี่อ่าเลขแปดนี่เลขแปดคืออะไร
รายได้
ฮะ อ่าระยะที่หนึ่งโอกาสเนี่ยอายุหนึ่งถึงสี่สิบเนี่ยเขามีโอกาสมีอะไรปั๊บต้องรีบไขว่คว้าต้องรีบจับรีบอันนี้นะอ่าโอกาสพอมีโอกาสปั๊บต้องรู้จักวางแผนวางแผนเรื่องการเงินการทองวางแผนชีวิตอ่าแล้วก็คิดอะไรก็สมปรารถนาละอ่าเสร็จแล้วบั้นปลายระยะที่สี่คือว่าอะไรนะทำอะไรต้องตัดสินใจณเดี๋ยวนี้เลยณวันนี้เลยณเดือนนี้ปีนี้เลย ดูว่าอายุระหว่างเนี่ยหนึ่งถึงสี่สิบเนี่ยเขาทำได้ไหม คำว่าขั้นเขาแล้วคิดอะไรสมปรารถนาเนี่ยมีหรือยัง คุณนายได้ยังคิดอะไรสมปรารถนายัง เราอยากได้อะไรก็แบบเมื่อกี้เออกระเบื้องอีกสี่ร้อยยี่สิบไปกูจะทำยังไงว่าเอาแป๊บเดียวหลวงพ่อว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรอกินข้าวเสร็จก่อนแป๊บเดียวได้มาละห้าพันบาทสี่ร้อยแผ่นเนี่ยคิดปั๊บได้ปั๊บเนี่ยอ่าเราเคยยัง ยังอ่ะโอ้ยยังนี่แสดงว่าอยู่ระดับไหนถ้าเลขแปดเนี่ยหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่เนี่ยแสดงว่าอ่าอันนี้อะไรนะอ่าโอกาสใช่ไหมอ่าโอกาสนี่อ่ารู้จักฉวยโอกาสหรือยังรู้จักตัดสินใจยังแล้วก็วางแผนใช่ไหม ใช่ไหมแล้วก็อันนี้คิดอะไรสมปรารถนา แสดงว่านกตัวนี้ปีกไม่มีกระตังบินไม่ขึ้น ซื้อตั๋วเครื่องบินไม่ได้อะไรหรือว่าคล้ายๆปีกหักอยู่อ่าเป็นแต่อะไรนะอ่าอ่ารู้จักทำบุญอยู่รู้จักอันนี้อยู่อันนี้แต่คือว่า บางครั้งเนี่ยเราปัญญา หรือว่าเงินทองเนี่ยช่วยหรือปัญญาเนี่ยยังไม่พอหรือว่าอะไรเนี่ย เข้าใจไหม
ไม่เจอสองหกแปด
ยังไม่เจอสองหกแปดใช่ไหมอ่าก็ไม่รู้หรอกแปดนี่คือว่าถ้าจะคิดอะไรถ้าใครที่เลขแปดเนี่ยบางครั้งเนี่ยช่วงนี้ฝึกฝนหรือว่าอะไรนะคิดอะไรยังไม่ ยังไม่ได้นะยังยังเงินทองยังติดขัดอยู่เงินทองยังรู้สึกยังหาฝืดอยู่ยังฝืดอยู่เนี่ยแสดงว่าเลขแปดนี่ผ่านไหมสอบผ่านไหม ผ่านไหมเขาผ่านหรือเปล่าเลขแปดมีเงินเดือดร้อนไหมขัดสนไหมเครียดไหม ไม่ผ่านอ่าแสดงว่าเราดูแล้วแสดงว่าอันเนี้ยตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่ละห้าสิบห้าละ ห้าสิบห้านี่มันต้องอยู่ตรงนี้แล้วนะเนี่ยห้าสิบห้าอ่าเนี่ยสี่สิบเอ็ดไปเนี่ยห้าสิบห้ามันอยู่มันต้องฝึกฝนบินบินข้างนี้ละนะ อ่า มันต้องบินข้างนี้ละอ่าแต่แต่ถ้ามาดูละข้างนี้เนี่ยปีกนี่ยัง ยังอ่อนๆอยู่ยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูอีกข้างหนึ่งว่าเป็นไงถ้าข้างนี้ไม่แข็งแรงข้างนี้ก็น่าจะบินไม่ค่อยขึ้นเหมือนกันนะอ่า เรามาดูนะดูเลขสอง อ่าเลขสองอ่ะสี่สิบเอ็ดไปเป็นไงบ้างคนที่รหัสเลขหนึ่งเนี่ยเห็นไหมสองแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งหรือว่าอะไรเนี่ย เป็นไงบ้าง แข็งไหมแข็งไหม แข็งทิฏฐิแรงไหมแรงยอมใครไหมไม่เคยยอมใครเลยแม่นี่ใครเลยพอมาอะไรนะมีมีมีอะไรนะมีครอบครัวมีอะไรปุ๊บเนี่ยหรือว่าอะไรปุ๊บเนี่ยหลังห้าสิบไปหรือว่าสี่สิบเอ็ดไปเนี่ยต้องอ่อนละต้องฝึกอะไรนะต้องยอมรับละ อ่าต้องยอมคนละต้องอ่อนน้อม